นี่เนาะบักขามค่ะพี่น้อง แจ่วน้ำปลาแดกยั่วๆ มีทั้งของส้มของหวาน เบิ่งว่าสิกินให้เบิ่งจักคำก่อนเนาะ โอ้ย อุ้ย น้ำตาลเนี่ยเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือสาดเฮาเนาะ มื้อนี้มาปิกนิกเนาะ ปิกนิกดงธรรมชาติเนาะ หลังคลองว่าซั่นซะ บรรยากาศคล้ายๆคือกันกับบ้านเฮาเนาะ มากินส้มบักขาม เอาสาดมาปูนั่งนำพู้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็สิสวีทวิดวิวเนาะ กับสามีน้อยหนึ่งว่าซั่นซะ ปูก่อน โอ้ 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 ปูสาดปู โอ้ย ปูผิดทาง ต้องเอาอันนั้นเข้าใน อุ๊ย อุ๊ย เอาบักขามมากันเนาะ ให้ข้อยเบิ่งข้อยเองกันเด้อ ถ้าบ่เป็นตาแล้ว นี่เนาะบักขามค่ะพี่น้อง แจ่วน้ำปลาแดกยั่วๆ มีทั้งของส้มของหวาน เบิ่งว่าสิกินให้เบิ่งจักคำก่อนเนาะ โอ้ย อุ้ย น้ำตาลเนี่ยเนาะ <laughs> ส้ม ส้มอีหลีเหรอ มา มานั่งกินผัก สิมาสวีทกับอ้ายเพิ่นเนาะ มื้อนี้ พี่น้องมาปิกนิกข้างหลัง มากับคนพิเศษเนาะ พิเศษใส่ใจ
กินแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ
ใส่ไข่ โอ้ย ขาข่อยคือใหญ่เป็นลำตาลแท้วะ
กินแจ่ว กินแจ่ว
อ่ะ อันจะป้อนข่อยในเบิ่ง หย่อนวัน หย่อนวันวานยังหวานอยู่
แจ่ว กินแจ่ว มากัน
ผัวก็สิเขินๆแหน่ อายแหน่เนาะ
เดี๋ยวไปสิได้เฮ็ดงานแล้ว
ผู้ใดอันนั้นเนาะ
ส้ม
นั่งบ่คักปานใดเนาะ นั่งตะหมอบตอบขา ใส่กางเกงขาสั้น สิไปนั่ง <laughs> นั่งตีสมาธิก็บ่ได้อะ
ส้ม
แซ่บปะ ความตื่นแต่นอนเนาะ เฮ้ย ปลายมื้อก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย ย้านโควิด เอาไปเถอะปะ
ส้มดีเว้ย บักขามอ่อนๆพร้อม
ข้อยเอาไข่มาแกะเผ็ดนำ เวลากินเผ็ดๆเนาะ เอาไข่มาแกะ
บรรยากาศหลังโรงงานพี่น้อง ເອົາ ເຮັດຫຍັງກັນຫັ້ນ?
โอ้ย
เอ้า บ่าวตุ้ย มา มา มา
กินส้ม
บ่ กินนำติ ถ่ายวิดีโอบ่
ถ่ายวิดีโอเนี่ย เบิ่งติพี่น้อง ขนาดหนีมาหลังคองพี้ยังมา
ข้อยเห็นเจ้าถือสาดมา ข้อยก็เลยสิมานำ
มาขัดจังหวะเลยนี่ ว่าสิมาแบบ ว่าสิมา มันสวีทวิดวิว
โอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวกล้องพี่น้องเพิ่นเห็นนะ
กิน กิน
โอ้ย นี่บักขามเกียมมาเองเด้อพี่น้องเด้
อ แต่ของเจ้าคือสิเป็นตาแซ่บแท้ มาเบิ่ง
เหี่ยว มีเกียมมาเองพี่น้อง เกียมมา
เกียมเฮ็ดหยัง
มานำสาดเขานี่แหละ
บ่ได้เซิญพอดี มาหยัง
ว่าแต่สิไปเบิ่งหมอลำ
หอบสาด หอบสาดมา
หอบสาดมาปิกนิก
บักขามบ่หลายดอกพี่น้อง
เห็นแต่เพิ่นถือสาดมาพี่น้อง ก็เลยย่างมานำ
ข่อยมาบ่บอก ข่อยสิมาสองคน แต่ยังมานำมาอีกเนาะ หยอก หยอกเพิ่นพี่น้อง
ขามกันนิดเดียว
คือสิส้มเนาะ
บ่ส้ม บักขามเจ้านี่บ่ส้มเด้อ บักขามเจ้านี่แซ่บ มีอีกบ่ แม่มา โตหน่วยข่อยกินมื้อนึงอะส้ม หน่วยทำอิดนะ แซ่บ
ดูหนาวแฮงดีว่ะ
หนาวเด้
บ่ส้มที่กินมาได้จนดับตา
บ่มีบักม่วงเนาะ อยากกินบักขามแล้วถามหาบักม่วงเด้อข่อย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน บ่ได้เห็น
เบิดพี่น้องอะไรมั่ง มันนิดเดียว มันได้หมดก่อน สำใจขี่รถมาบ่ได้เบิดก่อน
เบิดเอาบ่วงออก บ่วงออก
เอ้า บ้านนี่ก็บ่มีหลายบักขาม
อยู่กับอีท้องบ่
อยู่ห้องข้างบน
อยู่กับนางท้อง
เอาบักทันเอาไปให้เมียเบิด
แน่นอน
คือบ่กิน ข่อยกินได้หลายคำนะ สิเบิดได้นะ จะกินบ่ทันข่อยได้
มันส้ม
กินได้บ่ได้บ่ เอาเด้อพวกเจ้าเด้อ เดี๋ยวมาเป็นมือกล้องให้
อันกินก็แซ่บเนาะ แต่ว่ามื้อนี้คือสิกินเบิดมื้อ
บ่าวตุ้ยสบายดีปีใหม่ท่านผู้ชมแล้วบ่ ฮะ
โอ้ ลืมเนาะ ลืมสบายดีปีใหม่
บ่สบายดีท่านผู้ชมแน่
เอา สบายดีปีใหม่เนาะ เมื่อกี้ก็สบายดีซื่อๆ บ่ได้ปีใหม่เนาะ
สิกินบ่เนี่ย บ่ บอกก่อน บอกก่อน เดี๋ยวสิขัดจังหวะ
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ไปไสมาไสกะระมัดระวัง ใส่ผ้าปิดจมูกเนาะ เพราะว่าตอนนี้กะโรคมาแฮง ดอกบ่าวตุ้ยก็ได้ฝากไปในคลิปแล้วเนาะ คลิปบ่าวตุ้ยเองก็ได้ฝากแฟนคลับ FC ทุกคน FC เจ้า FC ข่อยมาจากเจ้าหลายเนาะข้อยก็
ก็บ่ปฏิเสธเนาะก็ขอบคุณ FC ได้หลายเนาะที่เขาไปติดตามให้บ่าวตุ้ยจนเพิ่นผ่านกฎนะเนาะตอนนี้ก็คือรอแต่โฆษณาเขาเนาะถ้าบ่มี FC บ่าวตุ้ยอาจสิบ่ฮอดขนาดนี้เนาะขอขอบคุณหลายๆขอบคุณอีกครั้ง
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC เบิดทุกผู้ทุกคน
โอ้
บ่ขอบคุณคนเฮ็ดให้บ่ เลี้ยงเป็ดสองตัวเลยจ้ะ
กินไข่ก่อนพี่น้องเขาว่ากินไข่ได้หลายอ่ะให้กินไข่ได้หลายสิหุ่นดีเนาะคือนางนี่ก็กินไข่ได้นี่พี่น้องเลยไหลซ้ำนี้ทั้งไข่หน่วยไข่ <laughs> ทั้งไข่สดไข่บ่สด <laughs> บ่เล่นเลยเคยไปเบิ่งแน่อันนั้นเนาะครูเกินครูกองเนาะเรื่องของเรื่องที่กินไข่นี่ก็อยากประหยัดแน่เนาะพี่น้องกินบ่บ่าวตุ้ย
ก็ยังจะกินบ่อิ่ม
ข้อยก็ถามเป็นตามมารยาทนั่นแหละจะชื่อเอาละกินไข่บ่บ่าวตุ้ย
ก็ยังจะกินบ่อิ่ม
ข่อยถามเจ้าตามมารยาทจะหูบ่ข่อยก็อยากจะกินน้ำคือกันนั่นแหละ
แม่นบ่ แม่นบ่โอ้ย
เออข้อยก็บ่อยากให้จะกินหรอก
ข้อยก็เว้าไปตามมารยาท
ตายแล้วกินบ่มือกล่อง
อิ่มแล้ว
ก็กระทำตามมารยาทคือกันเด้อกินไข่
เจ้าก็มาป้อนแม่แบบลงประกวดนั่นมาป้อนเมียเจ้า
อยากป้อนไข่อ่ะ
ข้อยกินสมน้ำเพิ่นได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยบักขาม
ป้อนตอนลงพระขวัญบาทเดียวก็พอแล้วเนาะไปแสบท้องเป็นกระเพาะเนาะเป็นหมอกินหมอขนมเนี่ยแสบแล้วเนี่ย
สมหลาย
ผมบ่กินของหวานข้อย
จะเป็นหยัง
ยังข้อยอ้วน
อุ้ยว่าเถอะ
ข้อยกำลังรักษาหุ่นไว้นี่
อันนี้จะบุกินขอยก็สิให้อ้าวแก่เพชร
เอากินก็กินขอบใจขอบใจ ขอบใจได้หลายเลยสิให้ขนมกินกับนี่บ่กินกับแจ่วนี่บ่
คือบ่ปฏิเสธ ขนมบ่ปฏิเสธขนมช็อกโกแลตพุ่นแหละกินแล้วก็สิติดแขวแน่เนาะก็สร้างเถอะ
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่อันเดียวนี่สาวลาวคนไกลบ้านเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นให้น้อยเดียวดอกพี่น้องเพิ่นป้าไว้แบบมึกหลายหนึ่งคนมาเที่ยวกัน
บ่ให้ซ้ำมันอย่างขอว่าจะสิบ่กินซั่นได้ค่ะ
กินแก้เผ็ด
ให้ว่าจะเพิ่นสิบ่กิน แสบท้องวาบๆ มื้อนี้นางกะมาปิกนิกเนาะ ปิกนิกข้างๆ บ่อนเฮ็ดงานนี่แหละเนาะพี่น้อง มาชมบรรยากาศเนาะ มื้อนี้นางกะสิปิดคลิปไปก่อนเนาะ กะขอขอบใจบ่าวตุ้ยเนาะที่มา
มารบกวน
มารบกวนเวลา <laughs> ว่าสิสวีทวิดวิวกับสามี สงสัยสิจะไปสวีทวิดวิวอยู่ห้องต่อแล้วเนาะบัดนี้ ลาไปก่อนเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี